สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะพลังงานแรนดอมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ไม่มีหัวข้อนะคะ เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันว่า บทบทนี้เรื่องราวเรื่องนี้จะตรงกับชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามา ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เลือกรับไปแต่พลังงานที่คุณฟังแล้วมีความสุขเนาะ ฟังแล้วเกิดประโยชน์ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ออกมาตามหน้าไพ่กระทบความรู้สึกของคุณเกิดเป็นความเครียดคิดมากกังวลใจไม่สบายใจ ทิ้งไปได้เลยนะคะ คุณคือผู้กำหนด คุณคือผู้เลือกไพ่เป็นแค่แนวทางไพ่เป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะคุณสี่เขาสี่บทสรุปสี่ตรงไหนที่มีปัญหา เดี๋ยวขวัญเจาะเดี๋ยวขวัญขยายเพิ่มเติมให้นะคะ The Chariot นะคะ ชาวราศีกรกฎ หรือคนที่เกิดวันที่สองหรือคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเก้าถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน สามเหรียญธาตุดินพฤษภกันมกรนะคะ The Sun ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่งหรือคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ The Chariot คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการขนส่งได้เนาะเกี่ยวกับการขนส่ง เกี่ยวกับการเดินทางหรือออกแบบภายในหรือรับราชการได้เนาะอืมค่อนข้างที่จะมีความสุขในชีวิตมากในตอนนี้ ถึงแม้ว่าบางทีก็ดูเหนื่อยอะแต่ว่ามันก็มีความสุขในความสำเร็จที่คุณพยายามในตรงนี้เนาะหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตหรือการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้เนาะเออค่อนข้างที่จะมีความสุขเห็นนะคะเก้าถ้วย ระวังในเรื่องของน้ำหนักนะคะ การทานอะไรจุกจิกอะไรอย่างนี้เนาะหรือชอบทานเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยที่มันหวานๆอะไรอย่างเงี้ยระวังน้ำหนักขึ้นได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะอาจจะเป็นคนคุยกันอยู่เนาะคนคุยคนคบหรืออาจจะมีในเรื่องของระยะทาง อาจจะเป็นรักทางไกลอยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันทำงานในองค์กรเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือทำงานที่เดียวกันอะไรอย่างนี้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักอย่างนี้ก็ได้เนาะหรือเจอกันในสายงาน แต่มันเป็นแค่ ความสัมพันธ์ที่เพิ่งคุยอ่าความสัมพันธ์ที่เพิ่งคุยเพิ่งคบกันเนาะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มีความสุขอะค่ะเป็น The Sun มันดูเข้ากันได้ดีอะมันดูเจอกันแล้วมันคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างนี้อาจจะมีการเดินทางอย่างเงี้ยเดินทางไปโน่นไปนี่แล้วแบบมันไลฟ์สไตล์ตรงกันไงคะอ่ามันดูมีความสุขอะดูชีวิตคุณมีความสุขมากในตอนนี้ให้ระวังหน่อยนะเนี่ยไพ่ของ The Chariot เวลาที่คุณรักใครคุณค่อนข้างที่จะจริงจังมากพยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์มากเลยด้วยถ้าได้ใจคุณนี่อืม คือ คุณพร้อมที่จะปกป้องคนรักของคุณเลยอ่ะอ่าแม้แต่คนรักหรือคนในครอบครัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จริงจังเนาะเป็นคนจริงจังทำอะไรก็แล้วแต่คือคุณมีความพยายามคุณมีความพยายามที่จะทำในตรงนั้นให้สำเร็จเนาะความสัมพันธ์ก็เช่นกันเนาะถ้าคุณได้รักใครอ่ะเออถ้าคุณได้รักใครเปิดใจให้ใครเข้ามานั่งอยู่ในใจคุณหรือเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณน่ะคือค่อนข้างที่จะโชคดีเลยเนาะเนี่ย แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณคบหาอยู่คนที่ทำให้คุณแฮปปี้ยิ้มแก้มปีอะไรอย่างเงี้ยบางทีทำงานจากเหนื่อยๆอยู่ก็เผลอยิ้มอะไรอย่างนี้เนาะเห็นไหมคะยิ้มแก้มปริเลยอะไรอย่างเงี้ยดูมีความสุขในการใช้ชีวิตดูกลับมาเป็นแบบ ความสดใสในชีวิตอีกครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมีอายุมีหน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคงแล้วอะไรอย่างนี้เนาะแต่เห็นไหมคะอ่าแต่ใจคุณดูแบบเหมือนสิบสี่เหมือนเด็กที่เพิ่งแบบเริ่มที่จะมีความรักอ่ะเออเห็นไหมคะคือมีความสุขในตอนนี้ที่มีเขาคนที่คุณคบหาอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะคุยกันระดับไหนเนาะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งคุยอย่างที่ขวัญบอก แล้วเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณคุยอยู่นี้ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะคุณอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขานึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ อยากรู้ความรู้สึกของเขาหรือ เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขานึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ หนึ่งถ้วยท่านน้ำกรกฎพิจิกมีน เด่นๆเลยนะคะรักทางไกลอาจจะเป็นรักออนไลน์ได้เนาะก็คือสองไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้ อาจจะอยู่ ห่างไกลกับคุณเนาะอย่างที่ขวัญบอกอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางแต่หาใช่เรื่องสำคัญไม่สามารถที่จะคุยกันผ่านสื่อช่องทางต่างๆได้กาย อยู่ไกลกันแต่ใจก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะคือคุณเข้ามาในชีวิตของเขาเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยความรู้สึกที่เอ่อล้นเหมือนเป็นน้ำทิพย์เข้ามาชโลมหัวใจของเขาเนาะเออเป็นรักที่เขา อยากครอบครองเอออยากครอบครองไว้ในเอื้อมมือของเขานี่เนาะก็คือการแบบการครอบครองเนาะคือการอยากสัมผัสคือการอยากสัมผัสคือการอยากจับต้องความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วเติมเต็มชีวิตเขามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วหัวใจเขาแบบเออล้นอิ่มฟูอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ขวัญบอกน้ำทิพย์ชโลมหัวใจเห็นไหมคะดอกบัวก็บานฉ่ำอืมจากน้ำทิพย์นี้เนาะก็คือเหมือนเข้ามาแล้วแบบทำให้โลกเขาสดใสเหมือนเข้ามาแล้วแบบทำให้เขาแบบมีพลังในการใช้ชีวิตนั่นแหละค่ะมีพลังในการใช้ชีวิตอยากครอบครองความสัมพันธ์นี้คิดถึงคุณมากเลยนะเนี่ยอืมคิดถึงคุณมากส่องคุณในโลกออนไลน์หนักมากด้วยเอออย่างที่ขวัญบอกความไกลห่างไม่ได้ทำให้หายคิดถึงกันได้อืมเหมือนใจ อยู่ใกล้กันเหมือนคุณอยู่ในใจเขาอะไรอย่างนี้เนาะอืมก็คือคิดถึงนะคะในตอนนี้ เด็กถือถ้วยอย่างที่ขวัญบอกเพิ่งสานสัมพันธ์กันเนาะเออเพิ่งสานสัมพันธ์กัน คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้เนาะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุได้เออเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณอย่างนี้เนาะอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือใดๆก็แล้วแต่ก็คือมีความแตกต่างแต่ว่าเหมือนคุณเข้ามาแล้วแบบทำให้เขาแบบ เกิดความรู้สึกอยากมีความรักอีกครั้งอ่ะเออเขาค่อนข้างจริงใจกับคุณนะคะไพ่ของเด็กถือถ้วยออกมาเออถึงแม้ว่าจะเพิ่งคุยกันแต่ว่าเขาก็ดันตกหลุมรักคุณแล้วเนาะรักแบบล้นเอ่อด้วยรักแบบมากล้นด้วยอยากครอบครองความสัมพันธ์นี้ต้องการมากเลยนะคะราชาถือไม้ออกมาเนาะเออต้องการครอบครองความสัมพันธ์นี้ต้องการให้รูปการความสัมพันธ์นี้อยู่ในชีวิตของเขาเออต่อให้จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปลี่ยนการแต่งตัวเลยก็ได้พร้อมทำทุกสิ่งขอแค่คุณแบบชอบอะไรอย่างนี้เนาะอืม บางท่านบางกรณีในฝั่งของเขาจากแต่ก่อนอาจจะไม่เคยแบบแต่งตัวอะไรอย่างนี้แต่พอมีความรักเข้ามากลายเป็นแบบคนที่ดูดีขึ้นมาทันทีเลยเนาะดูดีขึ้นมาทันทีเลยจากการเปลี่ยนแปลงของจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเขานี่แหละความรักทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ คุณถูกใจเพื่อให้คุณชอบอะไรอย่างนี้เนาะเออเพื่อให้คุณชอบเห็นไหมคะจากแต่ก่อนอาจจะแต่งตัวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยพอมีความรักเท่านั้นแหละครบเครื่องเลยเออครบเครื่องเลยแต่งองค์ทรงเครื่องคือต้องการมีคุณน่ะเออเปลี่ยนแปลงตัวเอง เยอะอืมเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเพื่อให้คุณถูกใจเพื่อให้คุณชอบเพื่อให้คุณรักเขาอะไรอย่างนี้เนาะก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ คุณอยู่ในความสัมพันธ์เพื่อให้คุณชอบเขานั่นแหละเพื่อที่จะได้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเนาะเพื่อที่จะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอืมความรักเข้ามาทำให้ เป็นพลังงานบวกในหน้าไพ่นี้เนาะเป็นพลังงานบวกให้กันและกันอืมแล้วเรามาดูกันนะคะว่าณตอนนี้เนาะคนทางไกลคนที่คุณเพิ่งคุยเพิ่งคบแต่ ต่างคนต่างแบบมีความสุขในความสัมพันธ์ต่างคนต่างแบบเหมือนโลกนี้เปลี่ยนไปเออเหมือนโลกนี้สดใสขึ้นโลกนี้ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในรูปแบบที่ดีขึ้นเนาะในรูปแบบที่ดีขึ้นนั่นแหละอืมแล้วเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เวลานี้ที่คุณเจอคลิปนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไรเขากำลังคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะในตอนนี้ความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ คืออะไรกันเล่า โอ้ยค่อนข้างคิดมากเลยนะคะเนี่ย The Hermit เข้ามานะคะชาวราศีกันหรือคนที่เกิดวันที่สี่หรือคนที่เกิดวันพุธ The Emperor ชาวราศีเมษคนที่เกิดวันที่สามหรือคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ห้าเหรียญธาตุดินพฤษภกันมกร แล้วก็ The World ชาวธาตุดินเนาะ ใต้สำรับเป็นสองเหรียญบางทีเขาก็สับสนตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงแบบเอาคุณออกจากความรู้สึกนึกคิดของเขาไม่ได้เห็นเครื่องหมาย infinity ไหมคะบางทีก็งงใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมนะทำไมถึงคิดถึงแต่เรื่องของคุณวกวนอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขาอะไรอย่างนี้เนาะอืมนี่แหละค่ะจะเป็นในพลังงานฝั่งเขาเนาะคือเรื่องของคุณวกวนอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขาแล้วมันก็เกิดเป็นพลังงานอย่างที่ขวัญบอกเนาะรักทางไกลบางทีมันก็มีอุปสรรคและปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางได้อย่างที่ขวัญบอกเนาะอืมอาจจะมีระยะทางที่เวลาต้องการก็ไม่สามารถที่จะเจอกันได้นี่แหละเออแต่ว่าเขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อ่ะยังอยากสานต่อยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนั่นแหละอืมก็ยังต้องการนั่นแหละยังต้องการต้องการให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คบหาระยะยาวเนาะเอ่อไพ่ของ The Hermit คือ คนที่แก่ไปด้วยกัน คนที่ ศึกษานิสัยใจคอกันก็คือไม่ได้มาเล่นๆน่ะเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยเขาไม่ต้องการแบบเขากลัวนะไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะเขากลัวว่าคุณจะแบบแค่มาฉาบฉวยเข้ามาแบบ คุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบเหมือนเช็คเรตติ้งเหมือน คุยแล้วแบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่า ปลาติดเบ็ดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ทิ้งเขาไปอะไรอย่างนี้คือไม่นะคะคนคนนี้ค่อนข้างจริงจังมากเลยนะอืมเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นในรูปแบบระยะยาวคุยกันระยะยาวคบหากันระยะยาวอ่ะไม่ได้มาแบบ ฉาบฉวยหรือเข้ามาแบบหาผลประโยชน์จากความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เนาะทรัพย์สินเงินทองหรือว่าความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรก็แล้วแต่ไม่คนคนนี้จริงจังจริงจังจริงใจเห็นไหมคะไพ่ของ The Emperor ขึ้นมาคือเขาต้องการความสัมพันธ์นี้อ่ะในรูปการที่มันมั่นคงมันชัดเจนมันจริงใจต่อกันในการคุยกันน่ะเออไม่ได้มาแบบแค่คนคุยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาแบบ มาแล้วก็ไปไม่นะคะเขาค่อนข้างแบบต้องการคุณมากอ่ะอย่างที่ขวัญบอกความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาเป็นรักแรกเจอเลยก็ได้เนาะอาจจะเป็นรักแรกเจอในการเดินทางหรืออาจจะเจอกันในสื่อโซเชียลอย่างที่ขวัญบอกเนาะแต่มันเป็นเหมือนรักแรกพบคือคนคนนี้แหละเออคนคนนี้แหละที่ตามหามานานอะไรอย่างนี้เนาะคนคนนี้แหละตามหามานานเออแต่มันเป็นอาจจะอย่างที่ขวัญบอกเนาะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางมันอาจจะทำให้ความรักมัน มีช่องว่าง มันอาจจะทำให้คุณ ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะเนื่องด้วยอย่างที่ขวัญบอกความไกลมันจะทำให้ ความแบบคิดฟุ้งอ่ะอ่ะกลัวว่าคุณคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวหรือใดๆก็แล้วแต่ก็คือความห่างไกลมันจะทำให้เกิดความระแวงในความสัมพันธ์นี่แหละค่ะก็คือ ความกลัวของเขาเนาะความกลัวว่าถ้าคุณเจอคนที่ดีกว่าคุณจะทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยหรือความสัมพันธ์จะทำให้ ความสัมพันธ์ในเรื่องของระยะทางจะทำให้คุณถอดใจอะไรอย่างนี้เนาะ จะถอดใจ นี่แหละค่ะก็จะเป็นพลังงานในฝั่งของเขามากกว่าเนาะที่ ที่ยังยังยังมีความกลัวว่า ความไกลกันเนี้ยมันจะทำให้คุณท้อความไกลกันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของถ้าเป็นต่างชาติอย่างนี้เนาะก็จะมีปัญหาในเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะถอดใจจากความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลาไม่ตรงกันก็จะไม่ได้ค่อยได้คุยกันอะไรอย่างนี้เนาะอืมก็จะค่อยไม่ค่อยได้คุยกันหรืออาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานที่ไม่สามารถที่จะมาหาคุณบ่อยได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ใดๆแล้วคุณก็คือคนที่เขาต้องการ คุณคือคนที่เขาต้องการมีในชีวิตอะค่ะ อืม แต่ฝั่งของเขา ฝั่งของเขานี่ไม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 ่ย่อท้อเลยนะ อ่า มีแต่เขากลัวฝั่งคุณจะถอดใจมากกว่า แต่ฝั่งของเขาไม่ย่อท้อ ต่อให้จะเป็น The World คือไพ่ของเด่นๆเลยคือต่างประเทศได้เนาะ ก็คือต่อให้จะเป็นระยะทางที่เป็นปัญหา แต่เขาไม่ได้ไม่ใช่อุปสรรคของเขาเลย เออ ไม่ใช่อุปสรรคของเขาเลย เขาสามารถที่จะมาหาคุณได้ในช่วงเวลาที่สะดวก หรืออาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดคนละพื้นที่อะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็แบบไม่ขอแค่แบบได้มีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ในโลกของเขาอ่ะ สิ่งเหล่านั้นมันเป็นแค่ปัญหาเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขาเนาะ ขอแค่คุณไม่ถอดใจเนาะ ขอแค่คุณไม่ถอดใจคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาปักหมุดไว้ที่คุณแล้วเนาะ คือเขาปักหมุดแล้วว่าคือคุณ คุณคือคนที่เขาต้องการมีในชีวิตอ่ะ อืม อย่างที่ขวัญบอก รักแรกพบ อืม รักแรกพบเขารักคุณตั้งแต่เราแรกพบเลยเนาะ ต้องการมีคุณอยู่ในชีวิต แล้วเรามาดูกันนะคะว่ารูปการความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ รักทางไกลนี้ จะเป็นในรูปแบบใดมาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นบทสรุปของคุณและเขานะคะ สองถ้วย อืม ถัดน้ำกรกฎพิจิกมีนทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา ราชินีถือไม้ ราชินีถือถ้วย สามดาบ ขอขยายสามดาบนะคะ ราชาถือดาบ อัศวินถือถ้วย <laughs> ไพ่ของคุณออกมา แล้วก็ใต้สำรับเป็น อัศวินถือไม้ รักกันนั่นแหละค่ะ รักกันต่างก็อยากมีกันและกันน่ะ อืม ต่างก็อยากมีกันและกันคนคนนี้แหละ เธอคนนี้แหละ เขาคนนี้แหละที่ ต้องการมีในชีวิตเนาะ ต้องการเป็นความรักที่เคียงข้างและเคียงคู่อยู่ด้วยกัน เออ อยู่ด้วยกันยันแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรักที่ให้และได้รับเท่าๆกันเนาะ คือความรักที่ ให้เกียรติกัน เอื้ออาทรกัน เมตตากันน่ะ ก็คือไม่ได้เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์อย่างที่ขวัญบอกนะคะ ทั้งคุณและเขาเนาะ ทั้งคุณและเขาคือความจริงใจอ่ะ คือความจริงใจ คือความแบบต่างก็ต่างก็ตกหลุมรักกันน่ะ แต่ Queen of Wands ขึ้นมาเนาะ ราชินีถือไม้ออกมา คือความรักที่จริงใจนะคะ อ่า แล้วคุณกับเขาจะเป็นความรักที่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตในรูปการของตัวเองอะ ไปพัฒนาตัวเองหน้าที่การงาน แต่ก็รู้ว่ามีกัน เออ ต่อให้ มีหน้าที่การงานในชีวิตที่ต้องจัดการ แต่ก็ควบคู่ไปด้วย ต่างก็เป็นความสุขอะเป็นความสดใสให้กันและกัน เหมือนเป็นพลังงานของการแบบผลักดันกันและกันเลยอะเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้เติบโตอะอ่ะถ้าฝ่ายใดมีปัญหาอีกฝ่ายก็พร้อมที่จะ support อีกฝ่ายก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำอ่ะก็คือเคียงข้าง แล้วมันเป็นการเคียงข้างที่ต่างคนต่างไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าเหมือนอยู่ใกล้กันน่ะเหมือนอยู่ใกล้กันเป็นพลังงานบวกให้กันผลักดันกันนะคะเออผลักดันกันให้เติบโตเออผลักดันกันให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานเนาะความสุขก็อยู่ในมือ ความมั่นคงก็อยู่ในมือคือ ล้วนแล้วแต่แบบทำอะไรก็แบบสบายใจอ่ะสบายใจ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต่างคนก็ต่างรอคอยซึ่งกันและกัน หวังว่าวันว่างจะได้เจอกัน วันไหนที่อยู่ตรงกันจะได้เจอกันคุณว่างคุณก็บินไปหา เขาว่างเขาก็บินมาหาหรือจะ เดินทางด้วยวิธีใดก็แล้วแต่คือ ต่างคนต่างรอคือรักที่มันมั่นคงเนาะรักที่ไม่สามารถมีใครมาแทรกกลางได้ไม่มีเลยไม่มีใครที่จะมาแทรกกลางความรักความสัมพันธ์นี้ได้เลยเป็นรักที่มั่นคงเป็นรักที่รอคอยการเจอกันของกันและกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะการรอคอยที่จะเจอกันนั่นแหละอืมต่างคนต่างแบบเมื่อเจอเมื่อพร้อมก็จะแบบมาหากันแต่ให้ระวังในเรื่องของสามดาบได้อย่างที่ขวัญบอกว่ารักทางไกลบางครั้งมันจะมีในเรื่องแบบนี้แหละเรื่องน้อยใจ อ่าหรือความคิดที่แบบ มันทำให้เสียใจนั่นแหละหรืออาจจะมีความหึงหวงเกิดขึ้นมีความหึงหวงเกิดขึ้นมีความระแวงในความสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่ใดๆแล้ว ก็จะได้เคลียร์ใจกันนะคะอีกคนตั้งแง่อีกคนก็ง้ออ่ะเอออีกคนงอนอีกคนบล็อก เอออีกคนงอนอีกคนนิ่งอีกคนเงียบอีกคนก็พยายามที่จะง้ออ่ะแล้วเห็นไหมคะไพ่ของอัศวินถือที่ขวัญยิ้มที่ขวัญเปิดเห็นไพ่เนาะที่ขวัญแบบอืมอมยิ้มขึ้นมาอัศวินถือถ้วยที่ง้อเก้าถ้วยแล้วมันเป็นไพ่ของคุณออกมาอ่ามันจะมีแบบมีปัญหาในเรื่องของสามดาบคือความแบบไม่เข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ก็คือความไม่เข้าใจกันแล้วจะมี ฝ่ายคุณนี่แหละที่นิ่งเงียบฝ่ายคุณนี่แหละที่จะบล็อกเขาอะไรอย่างนี้เนาะแต่อีกคนก็ไม่ได้แบบไม่ได้ท้อที่จะง้ออ่ะอ่าไม่ได้ท้อที่จะง้อก็จะง้ออยู่ร่ำไปง้อจนคุณแบบ หายดีง้อจนแบบคุณยิ้มได้อ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมแล้วใต้สำรับเห็นไหม อัศวินถือไม้ คือมี passion คือกระตือรือร้น อย่างที่ขวัญบอกว่า ต่อให้คุณจะนิ่งเงียบ ต่อให้คุณจะบล็อกใจตัวเอง หรือบล็อกช่องทางใดๆ คนคนนี้เดินทางมาหาเลยด้วยซ้ำ คนคนนี้จะกระวนกระวายใจ คนคนนี้จะมีแบบ action จัดเต็ม จะแบบอืมไม่ปล่อยให้คุณแบบ เศร้าอยู่คนเดียว หรือไม่ปล่อยให้คุณอยู่กับพลังงานแบบ คิดฟุ้งอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ งอนอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ไม่เลยนะคะ คนคนนี้จะกระตือรือร้นมาก วันใดที่คุณแบบงอนเขา วันใดที่คุณแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่ขวัญบอก อีกคนงอน อีกคนก็ขยันง้อ <laughs> มันก็เลยก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ อย่างที่ขวัญบอกเนาะ ใดๆแล้วความรักความสัมพันธ์ก็คือ ความไกลห่างอันดับแรกเลยเนาะ ก็คือความ ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน อืม เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างเหนื่อยจากการงาน อีกคนก็เป็นพื้นที่ที่สบายใจเนาะ อืม อาจจะมีพื้นที่ของคุณที่เป็นส่วนตัวหรือของเขาที่เป็นส่วนตัว แต่วันหนึ่งที่พื้นที่ระหว่างเรา พื้นที่ระหว่างคุณกับเขาได้มาบรรจบกัน อืม ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือ จงเก็บเกี่ยวความสุขนั้นไว้เนาะ บางทีความสัมพันธ์ที่ความไกลห่างมันก็จะทำให้คุณ มีเขาเรียกว่า ในดีมีเสียเนาะ เอ่อ ในเสียมีดีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือความไกลห่างมันก็จะทำให้คุณมีอิสระในการใช้ชีวิต มีอิสระในการทำสิ่งต่างๆอะไรอย่างนี้ บางคนก็ไม่ได้ในตรงนี้ ในบางความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันอิสระก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ แต่คุณได้ในตรงนี้ เออ นี่แหละค่ะ แต่พอช่วงเวลาที่ เป็นของกันและกันมาอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีความรู้สึกที่มันตื่นเต้น มีความรู้สึกที่รักกันน่ะ อ่า รักกันมากยิ่งกว่าคนที่อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คืออย่างที่ขวัญบอก ข้อดีของความสัมพันธ์แบบนี้ มันก็มีจงมองตรงจุดนี้เนาะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์อื่นๆเลยเนาะ เออ ทุกๆอย่าง ล้วน แล้วแต่มีข้อดีในตรงนั้นเสมอ อันนี้ก็ขอให้สุขสมหวังในทุกสิ่งที่คุณต้องการที่จะมีที่จะเป็นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย